ก็จริงๆจากที่ฟังทางคุณสุเทพเองทางคุณสุเทพก็ไม่ได้ส่งคนกลาง ในส่วนรัฐบาลก็ถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วดิฉันเองก็มองว่า อยากให้อย่างน้อยทุกคนก็คงต้องดูในเรื่องของการน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งปีเดือนธันวาคมวันที่ห้าธันวาคมในวันเฉลิมพระชนมพรรษาว่า พวกเราทุกคน ต้องทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่ค่ะ ถ้าตราบใดที่เราทำหน้าที่ของตนเองและตราบใดที่เรายึดกติกาแล้วก็ให้ความยุติธรรมฉันคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายค่ะ
นายกหมายความว่าคือต้องให้กกตทำหน้าที่ของตัวเองในการจัดการเลือกตั้ง
ดิฉันหมายถึงว่าทุกๆคนค่ะ ทุกๆคนเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา แล้วก็ทำหน้าที่บนหลักความยุติธรรม แล้วก็ให้กติกา ดำเนินต่อไปนะคะค่ะ
ท่านนายกคิดว่ากองทัพมีบารมีพอที่จะมาเป็นตัวกลางในการเจรจาได้
จริงๆแล้วอย่างที่ดิฉันเรียนนะคะว่าเราไม่ได้ปิดกั้น แล้วก็ขออนุญาตเรียนเพื่อความเข้าใจนะคะดิฉันเองไม่ไม่เคยใช้คำว่าต้องมีเงื่อนไขว่าผู้ชุมนุมต้องกลับบ้านก่อน ดิฉันตอนนั้นถ้าสัมภาษณ์ถ้าสื่อมวลชนจำได้ดิฉันบอกว่า อยากให้ผู้ชุมนุมนั้นถ้าเรามีใจที่อยากจะเลิกชุมนุมเราจะได้มาช่วยกันคุยแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องกลับบ้านก่อนแล้วค่อยคุย หรือเลือกตั้งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคุยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการพูดคุยกันนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องมาหาทางออกแต่เราไม่สามารถที่จะบอกว่าทำข้อนั้นข้อนี้จริงๆการพูดคุยนั้นคือต้องเป็นการมาคุยเพื่อให้มีแนวทางที่จากเส้นขนานที่เราอาจจะมองเข้าหากันไม่ได้ค่อยๆขยับมาคนละด้านสองด้านแล้วจะได้ค่อยๆพัฒนาจึงได้เรียนว่าตอนนั้นที่บอกว่าถ้าจะเจรจา ต่างๆนั้นก็คงต้องตั้งหลักในกติกาเดียวกันก่อนว่า ในฐานะที่เราเป็นผู้นำรัฐบาลฉันเองก็คงไม่สามารถที่จะปฏิเสธการทำที่นอกเหนือจากรัฐธรรมนูญได้ฉะนั้นเราก็คงอยากบอกว่าเราอยากทำในกติกาที่มันมีความเป็นไปได้แล้วก็มีใจทุกคนมีใจที่จะร่วมกันในการแก้ปัญหาเพื่อความสงบแล้วก็ให้บ้านเมืองเดินได้นะคะก็เลยไปพูดตรงนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นเงื่อนไขทั้งหมดถ้าไม่มีเงื่อนไขเราจะไม่เจรจานะคะค่ะ
แต่ถึงวันนี้แล้วเนี่ยทางกปปสก็ยังยืนอยู่ตรงจุดเดิม คือต้องการจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งขณะที่รัฐบาลต้องการให้เลือกตั้งให้เรียบร้อย
นี่ไงคะเพิ่งตอบเองค่ะว่าไม่ได้ใช่เงื่อนไขนะคะจริงแล้วก็คุยกันได้ค่ะอะไรถ้าคุยกันได้ก็คุยนะคะดิฉันเองก็มองอย่างนั้นนะคะค่ะ
หมายถึงว่า
นายกมองว่าวันนี้แนวทาง มันจะมีแนวทางอะไรที่จะทำให้เส้นขนานสองเส้นมันมาเจอกันได้ไหมคะ
จริงๆแล้วในส่วนของการเป็นตัวกลางก็ดี การที่ทำอย่างไรให้แนวคิดทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถที่จะมีบางสักมีจุดบางจุดที่เชื่อมโยงกันถ้าเราบอกว่าเงื่อนไขทั้งหมดต่างกันห้าข้อ หรือว่าหลายข้อแล้วไม่บรรจบแต่อย่างน้อยเราหาสักข้อหนึ่งในการพูดคุยกันได้ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นส่วนนั้นนะคะค่ะก็ยังไงก็ตามก็อย่างที่เรียนว่า สิ่งที่เราอยากเห็นนั้นก็คือความสงบแล้วก็สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันถ้าเรามีความเสมอภาคเรายึดกติกาให้เป็นกติกาใครที่รักษากติกาเรายึดกันให้เป็นกติกามันก็จะทำให้ความความแตกต่างนั้นลดลงไปค่ะนะคะ
ท่านนายกคะส่วนตัวของท่านนายกเองอะคิดว่าปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ควรจะมีตัวกลางเข้ามาเข้ามาคลี่คลายปัญหาทุกอย่างในความคิดของนายกเองอะค่ะ
จริงๆแล้วจะบอกว่า มันไม่ไม่ใช่จะบอกว่าเอ่อต้องเป็นตัวกลางถามว่าดีไหมก็ดีนะคะแต่ว่าต้องมีแนวทางในการที่จะคุย และมีทางออกด้วยที่มันเป็นไปได้นะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่มองเนี่ยสิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราก็คงต้องกลับไปมองย้อนไปถึงความตั้งแต่เรื่องของจุดเริ่มต้นด้วยนะคะว่าเราจะเราต้องทำความเข้าใจด้วยค่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามาวันนี้แล้วมันคือการนั่งอยู่เพื่อเจรจาต่อรองฉันเรียนแล้วหลายครั้งว่าดิฉันไม่ได้ยึดติดกับอำนาจดิฉันคืนความชอบธรรมนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนด้วยการเลือกตั้งแต่เนื่องจากมีการขัดขวางหรือก็การเลือกตั้งไม่สามารถดำเนินไปได้ตามกรอบของรัฐธรรมนูญมันก็เลยเจอปัญหาที่ค้างกันมาอยู่ในที่นี้และดิฉันเองที่ทำอยู่ในตำแหน่งนี้ก็หนึ่งก็คือทำเพราะว่าตามตามกฎหมายนั้นต้องต้องให้ดิฉันรักษาการจนกว่าจะมีคณะรัฐบาลชุดใหม่แล้วก็ประการที่สองดิฉันอยู่เพื่อรักษาประชาธิปไตยเพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยนั้นเราคงอยู่ดิฉันยืนยันว่าดิฉันไม่ได้อยู่เพื่อที่จะยึดอำนาจแล้วใช้ตัวเองเป็นอำนาจเพื่อให้กับทำให้ประชาชนที่มีความเดือดร้อนดิฉันมองว่าดิฉันพร้อมเสมอในการที่จะทำอย่างไรให้มีการส่งมอบไปกับรัฐบาลใหม่โดยเร็วค่ะ
ท่านนายกคะท่านนายกอ่ายืนยัน
ไปหัวข้ออื่นบ้างนะคะเชิญค่ะ
ในการขอเลื่อนเข้าชี้แจงต่อปปช
ยืนยันจะ
ที่ให้เลื่อนไปอีก สิบห้า วัน หมายถึงว่านายกเองมีข้อมูลยังไม่พร้อมใช่ไหมคะ
คือต้องเรียนว่าจากที่หารือกับทางทนายนะคะก็ค่อนข้างเรียนตรงๆว่าเราก็มีความหนักใจค่ะเพราะว่าเราได้เอกสารมาเพียง สี่สิบเก้า แผ่นเท่านั้นซึ่ง สี่สิบเก้า แผ่นนั้นมันไม่ได้ครอบคลุมในเนื้อหาที่ถูกกล่าวหานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะโดยเวลาตรงนี้ก็คงต้องหารือในทางด้านของการทำงานกับทางทีมทนายต่อไปค่ะเพราะว่าเนื้อหาต่างๆนั้นก็ต้องประสานงานกันหลายหน่วยพอสมควรค่ะ
ท่านนายกมั่นใจว่าจะชี้แจงปปชได้ใช่ไหมคะ
ยก ยกเลิกพรก ท่านนายกคะยกเลิกพรกแล้วสร้างใจว่าจะชี้แจงได้
ท่านนายกคะท่านนายกคะ สองวันนะคะ
สื่อจะถามทีละคำถามดีไหมคะ
ท่านนายกคะมั่นใจ
มั่น
เดี๋ยวนะคะขอยกมือดีกว่าค่ะขอโทษค่ะ
ว่าปปช มั่นใจว่าปปช
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตยกมือทีละท่านได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านนายกมั่นใจว่าจะชี้แจงปปชได้หลั แล้วก็ไม่เกิด deadlock ทางการเมืองใช่ไหมคะตอนนี้
คือดิฉันยินดีให้ความร่วมมือในในการที่ทำงานนะคะ
มีความมั่นใจ
แต่ก็ขอความเป็นธรรม แล้วก็ขอขั้นตอนต่างๆนั้นอย่างเสมอภาคกับเสมือนกับผู้อื่นๆที่ถูกเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วย สิ่งนี้ต่างหากที่ดิฉันอยากได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ท่านนายกมั่นใจว่าไม่ได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดตามที่ปปช ตั้งข้อกล่าวหา
เดี๋ยวไว้รอดิฉันชี้แจงดีกว่านะคะค่ะ
นายกคะมีมีการ
ท่านนายกคะในเรื่องการยกเลิกพรกฉุกเฉินนะคะมาใช้พรบความมั่นคงไงตอนนี้นายกมั่นใจว่าจะดูแลสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือ เราต้องเรียนว่าวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติให้มีเนื่องจากเรามีการยกเลิกพรกแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆก็หลายท่านก็เรียกร้องแล้วก็เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของภาคเอกชนแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ เราก็ได้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้มีการใช้พรบความมั่นคงแทน ถามว่ามั่นใจหรือไม่ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วจากปัญหาที่ผ่านมานั้นเราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าความรุนแรงไม่ได้แก้ปัญหา ดังนั้นการใช้พรบความมั่นคงนี้ก็คงจะเน้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย การยืดกฎหมายเป็นหลัก และที่สำคัญคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการย้ำนะคะโดยเฉพาะกับทางด้านของสอรสซึ่งก็คือการใช้พรบความมั่นคงนั้นในการที่จะเร่งดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีต่างๆก็เพื่อให้เกิดความกระจ่างแล้วก็ความชัดเจนและนำผู้กระทำความผิดนั้นมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ
นายกค่ะมีการพูดถึงปัญหาบ่อขยะไหมคะที่ไฟไหม้อะค่ะมีการสั่งการรายละเอียด
ค่ะสำหรับเรื่องที่บ่อขยะที่มีไฟไหม้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะก็เบื้องต้นนะคะขณะนี้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนั้นแล้วก็ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าพื้นที่แล้วนะคะในการดูแลนะคะรวมถึงการช่วยเหลือผู้คนซึ่งดิฉันเองก็ได้สั่งการให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและกระทรวงมหาดไทยบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นลงไปสำรวจในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแน่ใจในการดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมถึงดูในเรื่องของภาวะอากาศเรื่องของมลพิษต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกับทางท้องถิ่นต่อไปค่ะ
ท่านนายกคะย้อนไปเรื่อง
พอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ
ย้อนไปเรื่องพรบ
ประสานงานนะคะกับทาง ยู เอ็น ด้วยแล้วก็คงจะ ใช้ยึดหลักมนุษยธรรมแล้วก็ยึดหลักสากลค่ะนะคะ
ถ้าจีนจะเข้ามาขอรับตัวกลับ
ก็ตอนนี้กำลังให้กระทรวงการต่างประเทศประสานงานอยู่ค่ะก็อย่างที่เรียนว่าเราคงจะต้องหารือให้รอบคอบด้วยนะคะแล้วก็ประเด็นนี้จริงๆแล้วเราขอยึดหลักมาตรฐานที่เป็นสากลค่ะนะคะแล้วก็ตามหลักมนุษยธรรมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ